นี่นะคะเราเป็นยุคของการเรียนรู้และส่งมอบอย่างแท้จริงค่ะ และเป็นการส่งมอบชนิดที่ว่านะคะทันทีไม่ต้องอมพนำค่ะ หมดยุคในการครูพักลักจำแล้วนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเรียนรู้อะไรและคุณส่งมอบเป็นประโยชน์ให้กับผู้คนแล้วแล้วก็มันจะเป็นเรื่องราวของการสะสมพลังงานดีๆ ที่คุณจะภูมิใจนะคะในตัวคุณเองที่ได้สร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นค่ะ และนะคะการที่เราสะสมในความรู้สึกดีๆ ตรงนี้แหละ มันจะเป็นตัวขับเคลื่อน และก็ขัดเกลาจิตใจของคุณเองนะคะ ให้ไม่เกิดการสะสมในเรื่องราวของสภาวะการใช้ชีวิตในบนโลกในลักษณะที่ทำให้พลังงานมันหนักหน่วงแต่กลับกลายเป็นเรื่องราวของการขัดเกลาจิตใจให้ไปสู่สนามพลังงานที่ยกจิตยกใจให้บริสุทธิ์ และอย่างนี้คุณจะตกสวรรค์ได้ไงล่ะคะ